เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด พระวาทีถามว่าไม่พึงกล่าวว่าพระอรหันต์ประกอบด้วยผลสี่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่าพระอรหันต์ได้ผลสี่แล้วไม่เสื่อมจากผลสี่นั้นมิใช่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีกล่าวว่าหากว่าพระอรหันต์ได้ผลสี่แล้วและไม่เสื่อมจากผลสี่นั้นด้วยเหตุนั้นนะท่านจึงต้องกล่าวว่าพระอรหันต์ประกอบด้วยผลสี่ เก้าร้อยยี่สิบแปด ปรวาทีถามว่าไม่พึงกล่าวว่า พระอนาคามีประกอบด้วยผลสามหรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่าพระอนาคามีได้ผลสามแล้วและไม่เสื่อมจากผลสามนั้นมิใช่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีกล่าวว่า หากว่าพระอนาคามีได้ผลสามแล้วและไม่เสื่อมจากผลสามนั้นด้วยเหตุนั้นนะท่านจึงต้องกล่าวว่าพระอนาคามีประกอบด้วยผลสาม เก้าร้อยยี่สิบเก้า ปรวาทีถามว่าไม่พึงกล่าวว่าพระสกทาคามีประกอบด้วยผลสองหรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า พระสกทาคามีได้ผลสองแล้วและไม่เสื่อมจากผลสองนั้นมิใช่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีกล่าวว่า หากว่าพระสกทาคามีได้ผลสองแล้ว และไม่เสื่อมจากผลสองนั้นด้วยเหตุนั้นนะท่านจึงต้องกล่าวว่าพระสกทาคามีประกอบด้วยผลสอง เก้าร้อยสามสิบ สกาวาทีถามว่าพระอรหันต์ได้ผลสี่แล้วและไม่เสื่อมจากผลสี่นั้นเพราะเหตุนั้นพระอรหันต์จึงชื่อว่าประกอบด้วยผลสี่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ได้มรรคสี่แล้วและไม่เสื่อมจากมรรคสี่นั้นเพราะเหตุนั้นพระอรหันต์จึงชื่อว่าประกอบด้วยมรรคสี่หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้นละถึง เก้า ร้อยสามสิบเอ็ด สกาวาทีถามว่า พระอนาคามีได้ผลสามแล้ว และไม่เสื่อมจากผลสามนั้น เพราะเหตุนั้น พระอนาคามีจึงชื่อว่า ประกอบด้วยผลสามหรือ พระวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอนาคามีได้มรรคสามแล้ว และไม่เสื่อมจากมรรคสามนั้น เพราะเหตุนั้น พระอนาคามีจึงชื่อว่า ประกอบด้วยมรรคสามหรือ พระวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง เก้าร้อยสามสิบสอง สกาวาทีถามว่า พระสกทาคามีได้ผลสองแล้ว และไม่เสื่อมจากผลสองนั้น เพราะเหตุนั้น พระสกทาคามีจึงชื่อว่า ประกอบด้วยผลสองหรือ พระวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระสกทาคามีได้มรรคสองแล้ว และไม่เสื่อมจากมรรคสองนั้น เพราะเหตุนั้น พระสกทาคามีจึงชื่อว่า ประกอบด้วยมรรคสองหรือ พระวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สมันนาคตกถา จบ